ผมขอเริ่มอัปเดตที่ข่าวแรกพาทุกท่านมาดูที่ตุรกีก่อนนะครับ ล่าสุดนะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เกิดเหตุอีกแล้ว 6.3 ริกเตอร์ฮะ คือโดนไป 2 รอบใหญ่ๆเนี่ยประมาณ 7 ริกเตอร์ก็หนักแล้วนะก็ล่าสุดก็โดนเพิ่มอีกนะ 6.3 ไม่ใหญ่เท่าครั้งก่อนแต่ว่าก็ 6 อ่ะมันก็หนักอยู่ดีนะฮะ ทั้งตุรกีทั้งซีเรียสภาพก็ยับเยินแบบที่เห็นเลยนะตอนนี้ก็บ้านเรือนก็เละไปหมดแล้ว ประธานาธิบดีเพิ่งประกาศภาวะฉุกเฉินนะก็เห็นใจเลยนะฮะยังไงก็ส่งกำลังใจแล้วกันไม่รู้จะพูดยังไงเลยอันนี้ก็ต้องมีหน่วยกู้ภัย ไปช่วยเหลือกันต่อไปนะครับ โอเค ข้ามาดูที่วันนี้ครับวันนี้เป็นวัน President Day นะ President Day เนี่ยถูกกำหนดเอาไว้นะฮะพี่บิ๊ก President Day นี่ต้องวันที่ 21 กุมภาพันธ์หรือเปล่าไม่ใช่นะ President Day ไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะแต่ President Day จะเป็นวันจันทร์ที่ 3 ของเดือนกุมภาพันธ์เสมอนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้คือวันจันทร์ที่ 3 ของเดือนกุมภาพันธ์ก็เลยเป็น President Day นะฮะ Washington Birthday President Day นะก็เป็น วันเกิดของกรุงของวอชิงตันนะจอร์จวอชิงตันนะฮะ Washington Birthday ก็เลยกำหนดเป็น President Day ไปนะฮะแบบนี้เลย อ่ะต่อฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันหยุดฮะเป็นวัน President Day ไบเดนทำอะไรครับไบเดนใช้เวลาวันหยุดด้วยการบินไปเซอร์ไพรส์ ทุกคนที่กรุงเคียฟนั่นเองนะฮะก็เป็นพาดหัวข่าวแล้วก็เซอร์ไพรส์อยู่หลายคนเหมือนกันนี่เดินมาที่เคียฟนะฮะแล้วก็เป็นการเยือน นะผู้นำสหรัฐเยือนยูเครนในรอบกี่ปีวะ15 ปีนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยขอดูหน่อยสิ15 ปีนะครับ เซเลนสกี้บอกว่าการเยือนครั้งนี้ของประธานาธิบดี US เนี่ยเป็นการเยือนครั้งแรกในรอบ 15 ปีเลยนะซึ่งปลาบปลื้มปิติยินดีมากนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเป็นการ ต่างคนต่างก็ช่วยกันหายเต็มที่เลยนะเป็นการสมานฉันท์เป็นการผนึกกำลังแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจและเจตนารมณ์ที่จะสนับสนุนนะฮะ ยูเครนในการสู้รบกับ ต่อต้านรัสเซียนะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยไบเดนเนี่ยก็มีการแถลงข่าวร่วมกันนะก็มีกำหนดการจะเดินทางไปที่โปแลนด์ต่อ ซึ่งผมว่าน่าจะถึงแล้วล่ะโปแลนด์นะเพราะว่านี่มันตั้งแต่เมื่อคืนละนะฮะก็ เราก็พอจะเดาได้ว่าเขาจะพูดอะไรกันนะครับก็เป็นการกดดันฝั่งรัสเซียแล้วกันแล้วก็ลองดูว่ารัสเซียก็คงไม่พอใจนะครับแล้วเดี๋ยวก็คงจะต้องมีอะไรตอบโต้กลับมาอย่างแน่นอนที่สุดนะฮะอันนี้คือสภาพการแถลงการร่วมกันนะครับของฝั่งรัสเซียกับยูเครนนะฮะ ประมาณนั้น โอเค ไม่รายงานเยอะฮะประมาณนี้ ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะฮะก่อนจะไปดูข่าวคริปโตเนี่ยอยากจะชวนมาดูนะเพื่อนผมมาอ่านอันนี้เจอนะที่ CNBC นะเป็น top เขาเรียกว่าอะไรดี top 10 highest paying college major นะครับคือ นักศึกษาจบใหม่เนี่ยเรียนอะไรดีครับที่จะได้ตังค์มากที่สุดแน่จะได้เงินเดือนมากสุดว่างั้นเถอะ 10 อันดับแรกของคณะที่ได้เงินเดือนมากสุดตลอด 5 ปีที่ผ่านมานี่นะฮะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคณะอะไรมันได้เงินเดือนมากสุดนะ10 อันดับแรก เพื่อนๆทายถูกไหมว่าคณะอะไร <laughs> น่าจะทายไม่ถูกเดี๋ยวให้ดูเลยแล้วกันคืออะไร ผมบอกให้เลยว่าส่วนใหญ่เป็น engineer <laughs> และอันดับหนึ่งฮะผมให้ดูฮะ Chemical Engineer ครับ วิศวะเคมีครับวิศวกรรมศาสตร์เคมีนะครับได้อันดับหนึ่งนะฮะ เงินเดือนตกประมาณ 75K นะหรือ 75,000 เหรียญนะฮะ ลองมาครับวิศวะคอมพิวเตอร์ แล้ว computer science อันดับ 3วิศวกรรมอากาศยานวิศวกรรมทั้งนั้นเลยนะวิศวกรรมไฟฟ้านะฮะผมวิศวกรรมไฟฟ้าอย่างน้อยก็ได้อันดับ 5 วะ <laughs> แต่ไม่ได้ตังค์ขนาดนี้นะ <laughs> ทำไมตอนจบไม่เห็นจะได้ตังค์อะไรเยอะขนาดนี้ 70K นะฮะ วิศวกรรม <laughs> ผมมีแต่วิศวะนะวิศวกรรมอุตสาหการนะครับ 70K เช่นเดียวกัน เครื่องกลนะฮะ 70K โอ้โห Machinist นะฮะ 68K Engineering เหมือนกันเป็นBusiness Analytics นะมาแล้วนะ Business Analytics เนี่ยอันดับ 9 เลยนะแล้วก็ Civil Engineer ก็เป็นวิศวกรรมโยธา ก็วิศวะยึดไปเกือบหมดนะมีแค่ 2 ตำแหน่งมี Com Sci กับ Business Analytics นะที่เข้ามาเบียดบังบ้างนะในส่วนของเงินเดือนนะแต่เงินเดือนจะเยอะสุดเลยในรอบ 10 ปีที่ผ่านมานะไอ้5ปีที่ผ่านมาแล้วกัน 10 อันดับแรกนะฮะอันนี้ที่อเมริกานะเขาสำรวจมา ก็เอามาให้ดูแล้วกันไม่รู้บ้านเราอาจจะไม่ใช่แบบนี้มั้งนะจะสลับกันหน่อยนะฮะบ้านเราอาจจะไม่ใช่แบบนี้ แต่ที่นู่นเป็นแบบนี้นะครับเลยเอามาให้ดู